เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวฮือฮาเกิดขึ้นค่ะเมื่อมีพลเมืองดีคนหนึ่งเขาไปพบว่ามีเงินสดถึง สิบสอง ล้านบาทถูกใส่อยู่ในลังสีเทาและอยู่ใกล้ๆกับกองขยะและหลังจากนั้นค่ะพอเป็นข่าวออกมาว่ามันเป็นเงินสดจริงๆนะถึง สิบสอง ล้านบาทก็มีผู้มาแสดงตนบอกว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าของเงินสดดังกล่าวคนที่มาแสดงตนเขาก็ยืนยันนะคะว่าเงินดังกล่าวเนี่ยเขาได้มาเขาเก็บมายังไงแบบไหนและทำไมมันไปอยู่ที่กองขยะก็ไล่เลียงมาเลยเล่ามาเลยบอกว่าที่ห้องเกิดน้ำท่วมน้ำรั่วมาก็ต้องย้ายของก็เลยย้ายไอ้เจ้าเงินตรงเนี้ยไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่ทราบว่าในกล่องที่ตัวเองย้ายไปอ่ะมันเป็นเงินคือย้ายของที่มันอยู่ในห้องออกไปอยู่ที่อื่นที่อื่นแต่ไม่ทราบว่ามันเป็นเงินสด
อืม ก็เลยเอามาวางไว้ตรงจุดทิ้งขยะที่ชั้นสี่ของคอนโด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เมื่อทราบก็ไปแสดงตัวบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพทนายความเป็นเงินที่ได้มาจากการทำมาหากินโดยสุจริต
อืม ค่ะ
แต่ไปไล่เลียงเนี่ยมันมีข้อฉงนเยอะ
ใช่ค่ะ
เพราะท่านเนี่ยไปมีตำแหน่งในหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานที่มีการตัดสินใจอะไรที่มีเรื่องการลงทุนอะไรสูง เช่น
อ่า
กสทช.
ค่ะ
เช่นเป็นอนุต่างๆในปปช.
ใช่ค่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าตำแหน่งของตัวเองเนี่ยมีความสำคัญและเอกสารที่มันไปอยู่กับเงินสดดังกล่าวเนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงไปได้ว่าเอ๊ะเงินตรงนี้มันมาจากเรื่องที่ทำหน้าที่ในฐานะการปฏิบัติหน้าที่ในที่ปรึกษาของกสทช.หรือเปล่า
ที่สำคัญ
อืม
ภรรยาเป็นระดับผู้อำนวยการของปปช.
ค่ะ
ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปปช.ก็ตรวจแล้วว่าไอ้สิบสองล้านเนี่ย
อืม
แจ้งหรือเปล่า
อืมดังนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หน่วยงานที่มีหน้าที่ในการตรวจสอบเรื่องของเส้นเงินสามหน่วยงานวันนี้เขาประชุมกันเลยค่ะประกอบไปด้วยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.และกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือบกปปป.เขาตรวจสอบเลยว่าไอ้สิบสองล้านเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงใช้เวลาการประชุมกันไปวันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะคุณสุขสันต์ ปสาระเอผู้อำนวยการสำนักสืบสวนและกิจการพิเศษของปปช.บอกว่าปปช.เขาก็จะแบ่งการตรวจสอบออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินภรรยาของนายทวีวัฒน์เพราะว่าเป็นตำแหน่งผอ.อยู่ในปปช.ดังนั้นต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินของทั้งตัวเองและครอบครัวด้วยอีกส่วนหนึ่งคือการตรวจสอบที่มาของเงินโดยสามหน่วยงานนี้บอกว่าเดี๋ยวจะต้องรอตำรวจพิสูจน์ให้ทราบว่าเงินนี้เป็นของผู้ใดและที่มาที่ไปอย่างไรคือให้ตำรวจพิสูจน์ก่อนจากนั้นพอตำรวจในพื้นที่ส่งหลักฐานเอกสารต่างๆแล้วก็เป็นอำนาจของสามหน่วยงานนี้แล้วที่จะมาตรวจกันต่อไปว่ามันเป็นเงินอะไรได้มาจากอาชีพสุจริตหรือไม่เป็นเงินที่หามาได้โดยไม่ชอบหรือเปล่าทุกอย่างจะทำตามขั้นตอนส่วนอีกหนึ่งท่านที่วันนี้ก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันคือคุณอรนิตสุขบาลผู้อำนวยการปปท.
ผู้อำนวยการของกองปปทเนี่ยท่านบอกว่าท่านเป็นผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐสองของปปทเขาตั้งข้อสังเกตนะ เส้นเงินเนี่ยมันดูแล้วเอ๊ะมันอาจจะไม่ได้มีแค่สิบสองล้านบาทหรือเปล่า อาจจะมากกว่านั้นหรือเปล่าแล้วมันเป็นที่มาที่ไปยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะประชุมร่วมกันกับตำรวจในพื้นที่อีกทีวันพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้มีเสียงสัมภาษณ์ฟังกันก่อนค่ะ
ครับ
ตอนนี้เรื่องดังกล่าวนะฮะยังไม่ได้ส่งมาที่ปปชนะฮะพนักงานสอบสวนดำเนินการอยู่เขาก็มีเวลาของพนักงานสอบสวนนะครับหลังจากที่พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จนะครับ ต้องถ้าเป็นเรื่องของการได้มาโดยไม่ชอบก็ต้องส่งมาปปชแต่ณวันนี้ครับยังไม่ได้ส่งมานะครับเพียงแต่เราเข้ามาลักษณะเป็นการบูรณาการร่วมกันเฉยๆนะครับวันนี้เพียงแต่ ให้เห็นภาพว่าสามปก็ยังทำงานร่วมกันนะครับแต่อย่างนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจเส้นทางทางการเงินไม่ได้ตรวจ ที่มาของเงินทั้งหมดนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าเป็นเงินอะไร
อย่างที่บอกอะค่ะว่าเราเป็นการบูรณาการการทำงานระหว่างสามปแต่ไม่ได้จบที่สามปนะคะเดี๋ยวจะมีปอื่นๆอย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้เราประชุมแล้วอย่างที่ถามอะค่ะเส้นทางการเงินสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่ามันคงไม่จบที่สิบสองล้านนะคะเพราะว่า ต้องต้องชื่นชมนะคะสื่อมวลชนเนี่ยก็เก่งอาจจะเก่งกว่าเราเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะนะคะก็อย่างที่บอกค่ะเพื่อให้ประชาชนนะคะมีความเชื่อมั่นนะคะก็เลยต้องทำงานในเชิงบูรณาการค่ะอย่างที่บอกค่ะเราจะมีการนำเสนอนะคะข่าวสารเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการไปประชุมนะคะร่วมกับสืบภาคหนึ่งนะคะรวมถึงสภ.จังหวัดนนทบุรีนะคะเพราะว่าตอนนี้ศาลตั้งต้นนะคะยังยังอยู่ที่ตำรวจในพื้นที่นะคะ
ด้านพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผู้บังคับการปปปก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ย ก็สามหน่วยงานก็จะไปประสานแลกเปลี่ยนข้อมูลกับกองบังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เนื่องจากสภ.ปากเกร็ดเนี่ยเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้อยู่ซึ่งสามารถกำหนดแนวทางสอบสวนได้ นายภูลเทพทวีโชคธนากุลรองเลขาปปชเนี่ย ในฐานะโฆษกปปชเนี่ยก็บอกว่าการประชุมปปชวันนี้เนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการปปชได้พิจารณาข้อมูลการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของข้าราชการระดับผู้อำนวยการสำนักงานปปช ที่ปรากฏข่าวต่อสื่อมวลชนพบว่าข้าราชการดังกล่าวสมรสกับนายทวีวัฒน์ และได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสามปีหนึ่งครั้งยี่สิบสอง หกสี่และครั้งดำรงตำแหน่งครบสามปีเมื่อยี่สิบสองกรกฎาคมหกเจ็ดตรวจสอบข้อมูลการยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินข้าราชการรายดังกล่าวไม่ปรากฏเงินสดจำนวนสิบสองล้านบาทของคู่สมรสครับ
อืมไม่ปรากฏก็จะต้องตรวจสอบกันต่อถูกไหมล่ะคะดังนั้นคณะกรรมการปปชค่ะจึงมีมติเป็นการสั่งสอบเชิงลึกเลยค่ะว่า ข้อเท็จจริงแล้วข้าราชการคนนี้ก็คือภรรยาของนายทวีวัฒน์เนี่ยค่ะมีพฤติการที่จงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินหรือจงใจที่จะยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จหรือไม่อย่างไร หรือว่าปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรจะแจ้งให้ทราบและมีเหตุอันควรสงสัยกับการได้มาซึ่งทรัพย์สินรายการดังกล่าวโดยมิชอบหรือไม่ซึ่งการตรวจสอบทั้งหมดนี้ก็จะเป็นไปตามระเบียบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าด้วยการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าพนักงานของรัฐและการดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินซึ่งก็จะเป็นการตรวจสอบโดยเร็วต่อไปเท่ากับว่าหางเลขเนี่ยไปถึงภรรยาแล้วนะ
อ่าไม่อยู่ที่แค่สามปอนะ
เออ ค่ะ
สรรพากรก็มาครับ
ใช่ค่ะ
เพราะสสพรรคพลังประชาชนวันนี้เนี่ย อ่าไปที่กรมสรรพากรก็คือพระขมลหนุนอนันต์ลักษณกศรีนอกและก็พนิดามงคลสวัสดิ์สสพรรคประชาชนเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือต่อกรมสรรพากรเรียกร้องให้พิจารณาตรวจสอบที่มาของรายได้และเส้นทางทางการเงินจำนวน สิบสอง ล้านของนายพีรวัตรที่มีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาบอร์ดกสทช.และมีรายชื่อในคณะอนุกรรมการกสทช.ถึงห้าคณะและห้าคณะนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการประมูลในการพิจารณาเรื่องต่างๆมากมายฮะ
ใช่ค่ะสำหรับนายทวีวัฒน์เส้งแก้วนี้นะคะตำแหน่งบอร์ดของกสทช.ใช่ไหมคะดังนั้นทางสสของพรรคประชาชนก็มองว่า ต้องดูความโปร่งใสให้ชัดเจนต้องดูว่ามีการนำเงินนั้นเข้าสู่ระบบภาษีรายได้ต่างๆเนี่ยมันเข้าสู่ระบบภาษีอย่างถูกต้องหรือเปล่าทุกอย่างในสังคมตอนนี้มันดำบ้างเทาบ้างเราจะต้องช่วยกันจับตาเรื่องนี้ในขณะเดียวกันเขาก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าไอ้เจ้าเงินสิบสองล้านเนี่ยค่ะที่พบมันพบพร้อมกับจดหมายของกสทช.ที่เขียนชื่อนายทวีวัฒน์อย่างชัดเจนมันก็ต้องดูค่ะว่ามันมีความเกี่ยวข้องและมีที่มาที่ไปอย่างไรนอกจากนี้สสของพรรคประชาชนเองยังบอกด้วยนะคะว่า ในขณะนี้ปปช.มีการตรวจสอบแล้วแต่ว่าทางสสเองก็อยากจะให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนไปเรื่อยๆ เขาใช้คำนี้นะคะเขาบอกว่าเขากัดไม่ปล่อยแน่นอน
อืม
เขาอยากให้เรื่องนี้มันเกิดความกระจ่างเพราะเขาไม่มั่นใจว่ามันมีที่มาที่ไปของเงินตรงนี้อย่างไรบ้าง
แต่เนี่ย เป็นข้าราชการระดับผอ.
ค่ะ
ที่คณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เนี่ยมีมติให้สืบและสอบสวนเชิงลึกนะ
ใช่ค่ะ
ปกติเนี่ยจะเป็นเรื่อง อ่าข้าราชการชั้นสูงนักการเมือง
อืม ค่ะ
อืม
ก็ด้วยความที่เงินตรงนี้มันชัดเจนนะนะและสื่อมวลชนก็เกาะติดกันอยู่ด้วย